แล้วก็กูมาเปรียบเทียบให้มึง รถเนี้ย พวกมึงคงจะรู้จักกันนะ Ford Ranger นะ Wildtrak แต่ว่าระหว่างที่เจ้าของอ่ะ รถคันเนี้ย เจ้าของที่อยู่กัมพูชากับเจ้าของที่อยู่ที่ไทยนะ เจ้าของที่อยู่กัมพูชานี่รวยกว่า
โอ้โห พี่น้อง นี่คือทุกคน โรงงานผลิตรถฟอร์ดเรนเจอร์ของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ซึ่งในเมื่อก่อนเนาะ บอยหนุ่มเขมรออกมาอวดคนไทยเนาะพี่น้องว่า ประเทศเขามีรถฟอร์ดเนาะ รวยกว่าประเทศไทยทุกคน ป๊าด พี่น้องกล้าพูดได้ไงเนาะ ซึ่งประเทศไทยทุกคนเป็นผู้ผลิตและส่งออก ประเทศไทยคือมหาเศรษฐีเลยนะสิบอย วันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC เนาะมาดูมาชมทุกคน รวมไปถึงบ่าวบอยหนุ่มเขมรเนาะพี่น้อง มาดูว่าโรงงานผลิตเนาะรถฟอร์ดของประเทศไทยทุกคนจะอลังการขนาดไหนในด้านเทคโนโลยีทุกคน ป๊าด พี่น้อง นี่คือโรงงานประเทศไทยนะพี่ทุกคน คือน้องรัฐเห็นแล้วยังอึ้งเลยเนาะพี่น้อง ประเทศไทยทุกคน ถ้าพูดเรื่องเนาะผลิตต้องยกให้ไทยเลยเนาะ ซึ่งประเทศไทยมีการผลิตรถหรูหลายยี่ห้อมากเนาะพี่น้อง หลายรุ่นหลายแบบเนาะ นี่แหละทุกคนคือประเทศไทย บอยมาดูนะว่าประเทศไทยเขาจะผลิตรถฟอร์ดยังไงเนาะ ในด้านเทคโนโลยีจะทันสมัยขนาดไหน มาดูมาชมด้วยกันเนาะทุกคน และก่อนจะไปชมคลิป น้องรัฐกราบทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวนำเด้อจ้ะพี่น้อง และน้องรัฐขออนุญาตเจ้าของช่องนำเด้อที่นำคลิปมารีแอคชั่นหรือว่ามาเผยแผ่ให้ได้ดูได้ชมด้วยกันทุกคน ความอลังการเนาะในด้านการผลิตเนาะของประเทศไทยเนาะพี่น้อง
Ranger กับ Ford Ranger Raptor ต่างกันยังไงครับ
จริงๆอะครับ Ford Ranger Raptor เนี่ยครับ ก็คือ Ford Ranger นั่นแหละ แต่ว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่แบ่งย่อยออกมา เพื่อเพิ่มสมรรถนะของช่วงล่าง แล้วก็เป็น High Performance
อย่างนี้เพื่อนผมก็เป็น Raptor ได้เหมือนกันสิครับ เพราะมีสมรรถนะช่วงล่างที่ดี
ใช่ครับ เชื่อว่าอย่างนั้น
เอาตรงๆนะ เคยได้ยินว่าโรงงานฟอร์ดใหญ่ แต่พอมาจริงๆ คือใหญ่มาก
เนื้อที่ทั้งหมด 444 ไร่
น่าจะเป็นโรงงานใหญ่ท็อปๆที่เราเคยไปเลยอะ
อันนี้ไม่รวมส่วนที่เรามีพื้นที่ด้านนอกอีกเพิ่มเติม
เพราะอันนี้กำลังพูดถึงส่วนของโรงงานล้วนๆ
ถูกต้อง
444 ไร่
ถูกต้องครับ
ส่วนด้านนอกที่ปกติทำอะไรยังไม่นับนะ
ยังมีอีกครับ
โอ้โห เอ้า จุดแรกก่อนเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่พื้นที่ที่เราเรียกว่า stamping shop พื้นที่สำหรับการขึ้นรูปชิ้นส่วนที่เป็นโลหะ โดยการปั๊มขึ้นรูป ขั้นตอนก็คือเราจะนำแผ่นเหล็กเปล่าๆ เขาจะตัดมาเป็นเชฟใกล้เคียงกับชิ้นส่วนที่เราต้องการปั๊มไว้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะป้อนแผ่นโลหะทั้งหมดตรงนี้นะครับเข้าทางด้านนี้ และตัว stamping machine ก็จะมี robot สำหรับหยิบแผ่นเหล็กขึ้นไป เพื่อป้อนเข้าสู่กระบวนการปั๊มต่อไป
ปั๊มนี่คือปั๊มอะไรอะครับ
เราก็จะมีแม่พิมพ์ในการขึ้นรูปให้เป็นชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่น ฝากระโปรงหน้า แก้มข้างด้านรถ ประตู
แสดงว่าที่นี่ไม่ใช่โรงงานประกอบแต่คือโรงงานผลิตจากศูนย์เลย
ใช่ครับ part ที่เป็นเหล็กเราจะสแตมป์ที่นี่แต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นพลาสติกต่างๆเราก็จะรับมาจากซัพพลายเออร์อีกที
มีซัพพลายเออร์
เครื่องนี้สามารถขึ้นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราโปรแกรมลงไป
ใช่แล้วแต่แม่พิมพ์ครับด้านหลังที่เห็นนี่คือแม่พิมพ์ต่างๆขึ้นกับว่าเราต้องการผลิตชิ้นส่วนใดณเวลานั้น
แม่พิมพ์เยอะขนาดนี้นี่คือทั้งหมดเนี่ยครับคือรถรุ่นเดียวป่ะฮะ
ไม่ใช่รุ่นเดียวครับชิ้นส่วนของ Ford Ranger นะครับส่วนใหญ่บางส่วนก็จะเป็นใช้ร่วมกันแต่ว่าแตกต่างกันก็จะแตกต่างกันที่ฟีเจอร์เครื่องยนต์ component ภายในต่างๆอีกทีหนึ่งเครื่องจักรครับสามารถปั๊มขึ้นรูปชิ้นงานได้600 ฮิตต่อชั่วโมง
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับนอกจากผลิตป้อนให้โรงงานของ FTM เองแล้วเนี่ยเราก็ยังมีส่งชิ้นส่วนเหล่านี้ไปที่โรงงาน Ford อื่นๆอีกด้วย
ตอนนี้ผลิตกันอยู่วันละกี่คันครับ
การละประมาณ250คันปีหนึ่งกำลังการผลิตอยู่ที่ 135,000 คันต่อปี
ที่ผมเห็นมันเป็นแผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งนะ พอมันเข้า station แรกอ่ะมันปั๊มเสร็จมันได้โครงมาอันหนึ่งมันถูกส่งต่อไปปั๊มอีกอันหนึ่งต่อ
ทำไมเหล็กหนึ่งแผ่นถึงปั๊มหลายรอบล่ะครับ
กระบวนการขึ้นรูป stamping เนี่ยมีทั้งหมดหลายขั้นตอนเนาะการปั๊มครั้งแรกอะครับเป็นการขึ้นรูปคร่าวๆก่อนจินตนาการว่าถ้าสมมุติเราต้องการขึ้นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราปั๊มทีเดียว part มีโอกาสฉีกได้เพราะมันแน่นเกินไปเราก็เลยต้องปั๊มให้ได้ shape คร่าวๆก่อนหลังจากนั้นก็จะไปปั๊มอีกทีเพื่อเจาะรูแล้วก็ไปปั๊มอีกทีหนึ่งเพื่อตัดขอบเขาเรียกว่า trimming พอกระบวนการสุดท้ายเราก็จะย้ำอีกทีเราเรียกว่า restrike เพื่อย้ำให้มันได้ shape ตรงกับตามที่เราต้องการอีกทีหนึ่ง
อันสีแดงๆนี่คือแม่พิมพ์เหรอครับ
ถูกต้องครับ
แล้วทำไมมันมาอยู่ข้างนอกล่ะครับ
รอเปลี่ยนครับ
อ๋อแสดงว่าเวลาที่เราเปลี่ยนแม่พิมพ์ไม่ใช่ว่ายกจากนู่นมาแล้วค่อยมาเปลี่ยนนี่แต่เหมือนถ้าแบบต่อไปอยากจะใช้อะไรจะเอามาวางเตรียมไว้ก่อนอันนี้คือที่ปั๊มเสร็จเรียบร้อยออกมาเหรอครับ
ใช่ครับชิ้นส่วนก็จะถูกป้อนออกมาจากเครื่องจักรและใช้น้องพนักงานนะครับในการตรวจเช็ค 100% นอกจากเราใช้น้องในการเช็คก็จะมีชิ้นงานบางส่วนเนี่ยถูกสุ่มมาเช็คอีกทีหนึ่งในห้องนี้และบางส่วนก็จะถูกส่งไปเช็คโดยใช้ 3D scan เพื่อมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าชิ้นส่วนที่เราขึ้นงานมาเนี่ยได้ตรงตามแบบที่วิศวกรออกแบบไว้หรือเปล่าดู dimension ของ part ดูพื้นผิวว่าเรียบไหม
ขอโทษนะ ตอนแรกคิดว่าตรงนี้เป็นห้อง TikTok Live ของทาง Ford ไลฟ์ขาย Ford Ranger ดูจัดไฟดีมากอะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกว่า body shop ก็คือกระบวนการประกอบชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเข้าด้วยกันให้เป็นห้องโดยสารแล้วก็กระบะท้ายอะครับขั้นตอนก็คือเราจะแยกกันประกอบกระบะก็จะถูกแยกไปประกอบที่ลายหนึ่งอีกลายหนึ่งก็จะมาประกอบส่วนที่เป็นห้องโดยสารซึ่งเริ่มตั้งแต่พื้นของห้องโดยสารแผงห้องโดยสารด้านข้างซ้ายขวาหลังคาแล้วก็แผงด้านหลังของห้องโดยสาร
จะบอกว่า robot ที่นี่เยอะมากๆโรงงานใหญ่มากๆคือก่อนเริ่มถ่ายรายการวันนี้ครับทางทีมงานบอกว่าเราจะได้เดินในโรงงานทั้งหมด4กิโลครับซึ่งตะกี้จากจุดแรกมาถึงจุดนี้คือเดินมาประมาณ10นาที
ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ผมทำงานที่นี่มา10 ปีแล้วครับ
ตั้งแต่แรกเลยโรงงานทันสมัยขนาดนี้เลยไหมฮะ
เราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
เพราะผมมาดูมันล้ำมากเลยอ่ะนี่มันเป็นหุ่นยนต์แบบแล้วมันไม่ได้ตัวเดียวสองตัวมันเป็นร้อยแบบ
ถูกต้องครับ
อาจจะค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆ
ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับตรงนี้เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นส่วนสำคัญของ Ford Ranger ทุกรุ่นชิ้นส่วนนี้จะถูกประกอบเข้ากับด้านหน้าของรถยนต์เห็นไหมครับทางวิศวกรของ Ford เองครับออกแบบเป็นพิเศษไม่ให้มีรอยเชื่อมแม้แต่จุดเดียวการที่ไม่มีรอยเชื่อมนั่นหมายความว่า แข็งแรง
หล่อขึ้นมาครับ
ไม่ใช่ครับ เราใช้เทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่า hydroform ในการขึ้นรูป
เอ๊ะขั้นตอนนี้มันเหมือนกับอุปกรณ์มันจะเปลี่ยนนิดนึงตรงนี้ทำอะไรอยู่อะครับ
ตรงนี้เนี่ยครับรอเชื่อมเหมือนกันนะครับรถเราเนี่ยเรามีจุดเชื่อมทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 6,000 จุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมทั้งหมด 6,000 จุดภายในสถานีเดียวได้ เราก็ต้องค่อยๆเลื่อนมันมาแล้วก็เชื่อมจุดที่เหลือทีละจุดทีละจุดตามที่เราโปรแกรมไว้
เวลาเชื่อมเนี่ยใช้น้ำตาลหรือว่าใช้ไซรัปหรือว่าอะไร
ก็แล้วแต่กรณีครับ
ตอบแบะแซไปเลยก็ได้ <laughs> ฉีกเลยโอ้แสดงว่าไอ้ทางเดินยาวๆนี่ก็คือเป็นการค่อยๆเชื่อมแต่ละจุดไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ แล้วแต่ว่าแต่ละสถานีเนี่ยเราออกแบบให้ทำอะไรกับตัวรถ บางสถานีก็เชื่อม บางสถานีก็เป็นการนำ part มาประกอบกัน
จุดนี้คืออะไรครับ
เป็นจุดที่ห้องโดยสารที่ประกอบเสร็จแล้ว มารวมกับกระบะท้ายที่ประกอบเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันมาจากถนนคนละสายเลยอ่ะ อันนี้มันเหมือน cross มา อันนี้มันมาเจอกันตรงสี่แยก
ถูกต้องครับ เพราะว่าเราแยกกันประกอบแล้วมารวมกันอีกทีหนึ่ง
ผมเข้าใจถูกไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราผลิตห้องโดยสารที่หนึ่งกระบะหลังที่หนึ่งมันทำให้เราสามารถจะทำการผลิตให้มันเร็วขึ้นเพราะเราผลิตพร้อมกันแล้วมาเจอกัน
ถูกต้องครับ การที่แยกการผลิตนะครับ เวลาเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เราไม่จำเป็นต้องหยุด เราแยกการผลิตแล้วสุดท้ายมารวมกันอีกที่หนึ่ง อย่างนี้ประสิทธิภาพมันดีกว่า
และอันนี้จะไปส่งไปที่อื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ทั้งหมดทั้งคันเนี่ยครับจะถูกส่งไปที่ Closure Hang Line Closure Hang Line นะครับก็จะประกอบส่วนที่เป็นประตูซ้ายขวาหน้าหลัง ฝากระโปรงหน้า ฝาปิดกระโปรงท้าย แล้วก็แก้มข้างซ้ายขวา ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า 3D Scan Box ที่เราผ่านกระบวนการมาสักครู่ จะเห็นว่าน้องเราเช็คงานทั้งหมด 100%แต่ก็จะมีบางส่วนที่เป็นห้องโดยสารนะครับจะถูกสุ่มมาเพื่อตรวจสอบคุณภาพอีกทีที่ห้องนี้ 3D Scan Box ตัวนี้ครับ ก็จะทำการถ่ายรูปห้องโดยสารทั้งคันทุกมุม โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Blue Light Scan รูปที่ออกมาจะเป็นรูปแบบ 3 มิติ แล้วก็เอาแบบ 3 มิติที่เราถ่ายออกมาได้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวต้นฉบับ CAD file
พอผมเห็นสแกนมาเสร็จอะเราเห็นแบบว่ามันเป็น real time ว่ามันทำอะไรอยู่ แต่จอที่มันประเมินมันไม่ได้บอกเป็นแค่นิดนะ มันบอกเหมือนเป็นรายละเอียดจิบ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 เยอะมากเลยในนี้ครับ
จะบ่งบอกว่าจุดต่างๆ บนรถแต่ละจุดของรถเนี่ยความคลาดเคลื่อนเป็นยังไงตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไร แอบบทนิดนึงครับ เครื่องนี้เครื่องแรกในอาเซียน เป็นเจ้าแรกที่เราซื้อเครื่องนี้มาใช้งาน
เคยมีใครเข้าไปถ่ายเล่นอะไรไหมฮะ ถ่ายรูปเล่น
ไม่ได้ครับ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับถ้าเราผ่านปุ๊บ error เลยหยุดเพื่อความปลอดภัย
ไม่เชื่อครับ
หลังจากที่เราประกอบตัวถังเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะส่งตัวถังทั้งหมดนะครับ ไปทำสีโดยผ่านอุโมงค์ไปพื้นที่ที่เรียกว่า paint shop ตรงนี้คือไฮไลท์ของโรงงานเราเลย สายการผลิตของเรานะครับ ส่งรถตลอดเวลา
สมัยก่อนที่ยังไม่มีเจ้าสะพานตัวนี้เราส่งจาก body shop ไป paint shop ยังไง
มีแต่แรกเลยครับ ตั้งแต่สร้างโรงงาน
โอ้
ครับ
แล้วด้านซ้ายมือเนี่ยฮะ
อันเนี้ยน่าสนใจมาก
สนามบาสเกตบอล
ขนาดมาตรฐานพร้อมสนามตะกร้อ
Welcome to Ford Arena
<laughs> และที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นมินิมาร์ทแล้วก็โรงอาหาร
ปิดกี่โมงครับ
เปิด 24 ชั่วโมงครับ เพราะว่า เรามีทั้งหมด 2 กะ เพราะฉะนั้นมินิมาร์ทต้องเปิด 24 ชั่วโมง ด้านขวามือก็คือโรงจอดรถของผู้จัดการนะครับ จะสังเกตว่าหลังคานั่นคือโซลาร์เซลล์ โรงงานของเราเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมด 7.7 เมกะวัตต์
รวมทุกๆหลังคา
รวมทุกๆหลังคาเราจะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยครับเป็นหลังคาของลานจอดรถทั้งตรงนี้และลานจอดรถรอส่งมอบ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนโรงงานเปลี่ยนคนนี่คุณโนบินะครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผม
ครับ
คุณโนบิทำอะไรที่นี่ครับ
ผมอยู่เป็นหัวหน้าแผนกของโรงซ่อมบำรุงครับผมในโรงพ่นสีของ FTM ตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากขบวนการนำรถที่มาจากแผนกก่อนหน้า แต่ตอนนั้นน่ะมันยังคงเป็นลักษณะของแผ่นโลหะเพียวๆอยู่ ขั้นตอนสำคัญก่อนที่เราจะไปพ่นสีเนี่ยเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวของตัวถังให้สะอาดจริงๆก่อน เพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการชโลมน้ำมันเพื่อป้องกันสนิมมาเล็กน้อย ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนขนาดใหญ่มาก ซึ่งรถทั้งคันเนี่ยจะทำการใช้น้ำร้อนเนี่ยทำความสะอาดชะล้างตัวคราบน้ำมันสิ่งสกปรกต่างๆ ออก
แล้วมันล้างยังไงครับ
มันจะเป็นอุโมงค์ห้องขนาดใหญ่ แล้วรถกระบะเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะมีสเปรย์น้ำร้อนเนี่ยชะล้างออกมา หลังจากที่เรามีการเตรียมพื้นผิวรถนะฮะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราจะเข้าไปทำการชุบสีกันสนิมที่บ่อ rotational dip กัน รถเนี่ยจะมีการตีลังกา 360 องศาเนี่ย 11 รอบด้วยกัน แล้วก็สีกันสนิมของเราเนี่ยใช้ประจุไฟฟ้าในการที่จะพาเนื้อสีเนี่ยเข้ามายึดเกาะกับตัวผิวตัวถังรถนั่นเอง
แสดงว่าสายการผลิตมันยาวมากเลยนะ
ใหญ่มากนะฮะ สีเนี่ยเรามีทั้งหมด 290 คิวด้วยกัน อันนี้คือขั้นแรกของการพ่นสีนะฮะ เราเรียกว่าการพ่นสีรองพื้น วัตถุประสงค์ของการพ่นสีรองพื้นเนี่ยเพื่อต้องการให้ตัวสีจริงในชั้นถัดไปเนี่ยยึดเกาะกับผิวตัวรถได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีส่วนที่เราใช้หุ่นยนต์ในการที่จะพ่นในส่วนที่เป็น exterior หรือตัวภายนอกตัวถังรถ แต่ส่วนที่เป็นด้านใน interior เนี่ยซึ่งมันมีพื้นที่ค่อนข้างคับแคบและสลับซับซ้อนเนี่ยเราจะใช้พนักงานในการที่จะทำ interior หรือว่าภายในของตัวถังรถนั่นเอง ถัดมาชั้นที่2นะฮะเป็นการพ่นสีจริงแล้ว ซึ่งสีจริงนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เป็นตัวกำหนดสีจริง ๆ ที่เราเห็นกันตามตัวรถแล้ว
รถฟอร์ดมีทั้งหมดกี่สีอะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราขายอยู่ทั้งหมด 8 สี ก็มี Arctic White Shadow Black Blue Lightning Aluminum Metallic Lux Yellow Ghost Orange Metal Grey แล้วก็สีน้องใหม่ Command Grey ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะฮะพ่นเคลือบเงา ก็เพื่อให้ตัวสีจริงเนี่ยมันมีความสว่างสดใส และก็สวยงาม และที่สำคัญเนี่ยมันให้ความแข็งแรงลดการขีดข่วนที่ตัวสีได้ด้วย แต่ Ford นะครับเราเลือกใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Three Wet ก็คือพ่น 3 ชั้นเนี่ยต่อเนื่องเลยไม่หยุดและเข้าเตาอบทีเดียว นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถช่วยประหยัดพลังงานในการอบสีได้ อีกทั้งสีที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่สีธรรมดา เป็นสีประเภท High Solid Paint High Solid Paint คือสีอะไร สีที่มีความเข้มข้นของเนื้อสีเนี่ยสูงมาก เทคโนโลยีที่ Ford เลือกเนี่ยนะครับทั้ง Three Wet แล้วก็ High Solid Paint เนี่ยนอกเหนือจากประหยัดพลังงานแล้วนะครับยังมีส่วนช่วยในการลดสารระเหยที่ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศด้วย ที่เราเรียกว่า VOC Volatile Organic Compounds เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยพิจารณาในการเลือกเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะให้ผลิตรถที่มีคุณภาพอย่างเดียว แต่เราคำนึงถึงสุขภาพของพนักงาน สุขภาพของชุมชน และก็รักษาสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยกัน ก็หลังจากที่เรามีการพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ รถก็จะถูกลำเลียงขนส่งมายังจุดที่เราเรียกว่าการตรวจสอบคุณภาพขั้นตอนสุดท้าย ที่ฟอร์ดนะครับ เราใช้เทคโนโลยีล่าสุดในการตรวจสอบคุณภาพสี เพื่อค้นหาตำหนิของตัวสีที่อยู่บนตัวรถ นี่คือเครื่องสแกนเนอร์ automation แล้วเราใช้ประมวลผลเนี่ยด้วยคอมพิวเตอร์ จุดตำหนิที่มันสามารถค้นหาได้เนี่ยเล็กถึง 0.2 มิลลิเมตรเท่ากับปลายเข็มเลยนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจว่าคุณภาพในการพ่นของเราเนี่ยไม่เล็ดลอดออกไปหาลูกค้าอย่างแน่นอน คราวนี้นอกเหนือจากการที่เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบหาตำหนินะครับ station ถัดไปเนี่ยเรายังคงต้องใช้พนักงานตรวจสอบคุณภาพของสีเนี่ยทุกชิ้นส่วนของตัวถังรถอีกครั้งหนึ่ง เสร็จจากขั้นตอนนี้รถจะนำสู่การลำเลียงขนส่งไปยังแผนกถัดไปนะฮะเพื่อนำไปประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เป็นตัวรถอีกทีหนึ่ง
เดินรอบสนามบอลเมื่อกี้อีกหนึ่งรอบกลับมาที่เดิม <laughs> และที่นี่คืออะไรครับ
เราเรียกว่า TCF Shop ตัว T คือ Trim C คือ Chassis F คือ Final Assembly พูดง่ายๆคือโรงประกอบชิ้นส่วนเข้ากับตัวถังรถ โซนตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า Trim Line Trim Line เนี่ยครับจะประกอบชิ้นส่วนที่เป็นกระบวนการแรก ๆ ของการประกอบรถยนต์ เช่น พรม สายไฟ ชิ้นส่วนต่างๆ ที่อยู่ชั้นล่างสุดของห้องโดยสาร แล้วก็จะไล่ชั้นประกอบขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะมี trim 1 ไหลไปจนปลายลาย แล้วก็ผ่านมาที่ trim 2 หลังจากนั้นเนี่ยห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยก็จะไปรวมกับแชสซีก็คือเฟรมรถนะครับอีกทีหนึ่งที่ลายแชสซี
บอยเห็นหรือยังเนาะว่าประเทศไทยทุกคนเขาสามารถเนาะผลิตรถได้วันละร้อยร้อยคันเลยนะ นี่คือประเทศไทยนะบอยเห็นหรือยังเนาะศักยภาพของประเทศไทยเขาไม่เคยโอ้อวด แต่เขาทำให้ดูเลยว่า สิ่งที่บอยอวดเนาะรถฟอร์ดที่บ้านบอยว่าบ้านบอยมีเนาะซื้อด้วยเงินสดเนาะประเทศบอยรวย แต่บอยรู้หรือยังเนาะว่า คนที่ผลิตเนาะทุกคนนั่นก็คือประเทศไทย ประเทศไทยคือผู้ที่รวยเนาะคือเศรษฐีที่แท้จริงนะบอย บอยเห็นหรือยังเนาะการผลิตเนาะแต่ละขั้นตอนของประเทศไทยเขาก็ผลิตเนาะได้แบบยิ่งใหญ่อลังการเนาะโรงงานก็คือแบบโอ้โห ทุกคนมันคือโรงงานที่ใหญ่มหาศาลจริงๆเนาะในด้านเทคโนโลยีทุกคนขั้นตอนการผลิตก็ล้วนแต่มีของที่ทันสมัย การตรวจจับเนาะ การตรวจจับการตรวจสอบต่างๆเนาะทุกคนล้วนแต่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย นี่แหละเนาะสิ่งที่น้องรัฐอยากให้คนเขมรได้รู้ว่าคนไทยเนาะเขาไม่ง้อเขมรเนาะพี่น้อง ถึงคุณจะแบนสินค้าไทย แต่ประเทศไทยเขามีการส่งออกเนาะทั่วประเทศทุกคนและหลาย ๆ ประเทศยังต้องหันจับตามองในประเทศไทย เพราะอะไร เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ ขึ้นชื่ออันดับต้นๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ ถ้าพูดเรื่องการผลิตเนาะ ซึ่งไทยสามารถพึ่งพาตัวเองได้เนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคนคือประเทศไทยเนาะ น้องรัตเห็นแล้วยังอึ้งเลยทุกคนในการผลิตเนาะ รถของประเทศไทยเนาะ แต่ละขั้นตอนคือสุดยอดจริงๆ ในด้านเทคโนโลยีเนาะ เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัตขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัตเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง